คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดร.จิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ บทสนทนาแบบไหนคะที่สะท้อนว่าเราเองอาจจะยังขาดทักษะทางสังคมค่ะ หลายคนนะคะรู้สึกกังวลใจเมื่อจะต้องเข้าไปพูดคุยสนทนากับผู้อื่นค่ะและไม่รู้ว่าเอ๊ะการสนทนาแบบไหนสมควรไม่สมควรหรือบางคนค่ะคิดว่าตัวเองนั้นโอ๊ยไม่มีปัญหาเลยเรื่องการพูดคุยกับคนอื่นแต่เราเคยรู้สึกไหมคะว่าคนบางคนที่เราคุยด้วยค่ะเรารู้สึกว่าเราเสียเวลาจังเรารู้สึกว่าเขาไม่มีมารยาทเลยแม้ว่าดูว่าเขานั้นมีความมั่นใจเขาไม่ได้กลัวนะคะเขาพูดอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะแต่การพูดจาของเขาเนี่ยมันดูไม่น่าฟังเอาเสียเลยหรือการพูดจาของเขาทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ วันนี้ฉันมาทำอะไรอยู่ที่นี่นี่วันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันนะคะว่าบทสนทนาหัวข้อแบบไหนบ้างนะคะที่สะท้อนทำให้เรานั้นไม่มีเสน่ห์และยังสะท้อนด้วยค่ะว่าทักษะสังคมนั้นของเราอาจจะดูไม่ดีได้นะคะหรือเอาไว้นะคะเพื่อสังเกตค่ะคนอื่นแล้วเตือนตัวเองว่าอย่าได้ทำเช่นนั้นเลยนะคะเริ่มแรกเลยค่ะก็คือคนที่เวลาพูดคุยอะไรนั้นโอ้โหมุ่งแต่ตัวเองค่ะ หลายคนเวลาพูดคุยสนทนากับผู้อื่นนะคะเรื่องที่จะเข้ามาคุยเรื่องจะเข้ามาพูดค่ะจะพูดถึงเรื่องตัวเองค่ะโอ้ตัวฉันเองนะได้ทำแบบนั้นได้ทำแบบนี้โอ้ยฉันเองมีกิจการโอ้เนี่ยลูกฉันนะโอ้โหนี่เก่งมากเลย ไม่เปิดโอกาสค่ะที่จะรับรู้เรื่องของคนอื่นเลย หรือการพูดที่เรียกว่าพูดถึงตัวเองมากเกินไปอะค่ะอันนู้นฉันก็ทำได้อันนี้ฉันก็ทำได้ฉันเคยเป็นนั่นมาแล้วฉันเคยเป็นนี่มาแล้วดูเหมือนว่าตัวเองนั้นนะคะดูโดดเด่นกว่าคนอื่นในกลุ่มแบบนี้ค่ะทำให้เราขาดเสน่ห์ได้แบบนี้ถือว่าเป็นแบบแรกของทักษะทางสังคมอย่างไม่ดีนักนะคะ การที่ควรทำคือการที่เราเล่าเรื่องตัวเองได้และให้คนอื่นได้เล่าเรื่องคนอื่นด้วยเขาถึงเรียกว่าเป็นการสนทนาคือเรียนรู้จากกันและกันและสื่อสารซึ่งกันและกันนะคะ แบบที่2เลยค่ะ คือการพูดหัวข้อที่ต้องห้าม หัวข้อที่ต้องห้ามคือหัวข้ออะไรคะ เราจะเรียนรู้นะคะ ตั้งแต่เด็กว่าการเมืองค่ะ ศาสนาค่ะ หรือถ้าพูดแบบขำๆอีกหัวข้อหนึ่งก็คือการบอกว่า แฟนของเราหล่อหรือสวยกว่ากันกับเพื่อน เรื่องนี้เป็นเรื่องของทัศนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่บอบบางมากเลยนะคะ การเอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูดคุยก่อน โดยเฉพาะกับคนที่ไม่รู้จักค่ะ เราไม่รู้ทิศทางเลยนะคะว่าคนที่ไม่รู้จักที่เขานั่งฟังเราอยู่นั้น เขาจะรู้สึกกับเรายังไง เขาจะคิดกับเรายังไง ถ้าแต่การสนทนาเบื้องต้นเป็นแค่สัพเพเหระ ยังพอที่จะพอไหวนะคะ เช่น เอ๊ะ ตอนนี้เลือกตั้งวันไหนนะ เอ๊ะ ใครเป็นประธานาธิบดีของอเมริกานะ เอ๊ะ ใช่ทรัมป์ไหมนะที่ขึ้นมา แค่นี้ค่ะ จบบทสนทนาได้ แต่การลงลึกค่ะ การเริ่มให้ความคิดเห็นค่ะว่าการเมืองแบบนี้ คนตรงนี้ พรรคนี้ทำถูกทำผิด แล้วเอาอารมณ์ความรู้สึกใส่ลงไปด้วยนะคะ กับการพูดจาไม่ใช่เป็นแค่การเล่าข่าวสารค่ะ การพูดสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องห้ามนะคะ ไม่ควรกระทำอย่างยิ่ง หรือแม้กระทั่งการพูดถึงศาสนาค่ะ ถ้าพูดแค่หลักธรรมศาสนายังพอพูดได้นะคะว่าทางคริสต์สอนอย่างไร พุทธสอนอย่างไร อิสลามสอนอย่างไร สะท้อนมุมมองทางศาสนา แต่เมื่อไรก็ตามที่เริ่มเปรียบเทียบศาสนา ฉันว่านะ ศาสนานั้น ไม่ดีเท่ากับศาสนานี้ แบบนี้ค่ะ คนที่ฟังจะรู้สึกอ่อนไหว และรู้สึกกระทบกระเทือนได้ เราเองเราไม่ทราบเลยค่ะว่าเรากำลังอยู่ท่ามกลางของคนที่มีศาสนาที่ต่างกันหรือไม่นะคะ หรือแม้กระทั่งใครบางคนที่เขาอาจจะเชื่อในลัทธิบางอย่างค่ะ เรื่องพวกนี้ ควรที่จะคุยกัน ให้น้อยที่สุด หรือเรียกว่าไม่หยิบมาคุยน่าจะดีกว่า เพราะการใส่ทัศนะ ใส่อคติ หรือการตำหนิติเตียน หรือการวิจารณ์เข้าไปค่ะ อาจจะนำพา มาซึ่งการทะเลาะกันหรือเกิดข้อโต้แย้งกันได้นะคะ หัวข้อที่3ค่ะ ที่ต้องระวังมากในการสื่อสารหรือการพูดคุยนะคะ มันจะสะท้อนเลยว่าเราเป็นคนที่ไม่มีทักษะสังคมเลย ก็คือการพูดจาแต่เรื่องลบๆ หลายคนเคยชินนะคะ พอพูดออกมาเนี่ย มันจะเป็นการพูดเชิงลบอะค่ะ พูดถึงนะคะ เรื่องของสภาพเศรษฐกิจก็โอ้ เนี่ยสภาพเศรษฐกิจมันแย่เลย แล้วหลังจากเริ่มพูดแบบนี้ โอ้ บรรยายทุกอย่างมันมีแต่สลดหดหู่ พูดถึงเด็กเจเนอเรชันใหม่ โอ้ย เด็กสมัยนี้นะ แย่จริงๆ พูดถึงร้านอาหาร โอ้ย เดี๋ยวนี้นะ ร้านอาหารแต่ละร้านนะ ไม่มีคุณภาพเอาซะเลย เรียกได้ว่าเรื่องไหนขึ้นมาสามารถต่อยอดได้ แต่เรื่องที่จะเกิดขึ้นคือจับผิดตลอดเวลา มันทำให้การฟังค่ะ มันเป็นมลพิษนะคะ คนที่ฟังอยู่ก็รู้สึกว่า โอ้โฮ ชีวิตมันช่างโหดร้ายจัง คือบางครั้งค่ะ เราอาจจะบอกได้ในเรื่องของสิ่งที่เราต้องการเตือนภัย แต่ไม่ใช่การดื่มด่ำอยู่กับทัศนะของเรื่องที่เป็นลบอะค่ะ ถ้าเราจะต้องพูดในเรื่องที่เป็นลบ อย่างน้อยๆสิ่งที่เราพูดควรจะมีทางออกด้วย แล้วก็ไม่อยู่กับเรื่องที่เป็นลบในทุกๆเรื่อง เพราะมันดูเหมือนกับว่าโลกนี้อยู่ในเมฆหมอกของ PM 2.5 ตลอดเวลา ไม่มีวันที่ฟ้าจะสดใสเอาซะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการบ่นแต่เรื่องลบๆ หรือการรู้ว่าเธอรู้ยังเนี่ยมันมีเหตุนะ นู่นนั่นนี่ แต่เป็นการเธอรู้หรือยังอัปเดตแต่เรื่อง มีแต่เรื่องแบบลบๆทั้งนั้นเลยอะค่ะ ฆ่าฟันกัน เรื่องของการที่ชิงดีชิงเด่นกัน แล้วก็วิจารณ์นะคะว่าคนนั้นว่าคนนี้ เรื่องนี้มีแต่เรื่องลบๆทั้งนั้นเลย หลีกเลี่ยงนะคะ ที่จะเป็นคนที่มีทัศนคติลบ เพราะนั่นทำให้คนอื่นมองเราด้วยว่าเราเป็นคนที่มองโลกแง่ร้ายค่ะ หรือเราเป็นคนที่มีแต่วิจารณ์คนอื่นค่ะ แล้วตัวเราเองล่ะ มองตัวเองบ้างไหม การพูดแต่เรื่องลบๆแบบนี้ทำให้เราขาดเสน่ห์ไปได้โดยไม่รู้ตัวนะคะ หัวข้อที่4ค่ะ ที่เราจะต้องระวังก็คือการที่พยายามเร่งรีบที่จะให้คำแนะนำ เหมือนกับฉันรู้ดีไปหมดอะ บางคนค่ะขณะพูดคุยการสนทนากับผู้อื่น คนอื่นพูดอะไรก็ตาม โอ๊ย รู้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  เออ รู้รู้รู้ อันเนี้ยฉันบอกได้เลยนะ โอ้โห เชื่อฉันสิ แบบเนี้ยมันต้องเป็นอย่างนี้นี่ เชื่อฉัน ฉันเคยมีประสบการณ์แล้ว นี่ ฟังดีๆนะ ประโยคพวกนี้ค่ะ ดูเหมือนดีนะคะ ว่าเราเป็นคนที่อยากจะช่วยเหลือ แต่หลายๆครั้งค่ะ มันเป็นการฆ่าค่ะ การสนทนาหรือฆ่าบทสนทนาไปได้ เหมือนกับ เอ้า เริ่มเทศอีกแล้วเหรอ เอ้า เริ่มสั่งสอนอีกแล้วเหรอ เอ้า ทำไมรู้ไปหมดอะ จบอะไรมาเนี่ย เอ้า นี่จบนิเทศมา หมอก็รู้เหรอ วิศวะก็ได้เหรอ อ่ะ บัญชีก็มา งานช่างก็ยังได้อีก โอ้ ทำไมรู้เยอะอย่างนี้ รัฐศาสตร์ก็ได้อีกเหรอ เธออะไร เธอจะรู้ทุกเรื่องเลย มีเรื่องที่เธอไม่รู้บ้างไหมจ๊ะ คนอื่นจะรู้สึกได้ค่ะ เพราะการรู้ไปทุกเรื่องนั้นมันจะทำให้บทสนทนาค่ะของเรา เราอาจจะไม่รู้ตัวนะคะว่าเราทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเขาถูกข่มอยู่ เขารู้สึกว่าเราจะพยายามดันตัวเองให้สูงกว่าคนที่อยู่ในวงสนทนานั้นๆ หรือดันตัวเองให้สูงกว่าคู่สนทนาด้วยการที่เร่งไปบอก เร่งไปพูด หรือเร่งให้คำแนะนำโดยที่เราอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ เขาอาจจะไม่ได้พูดโต้อะไร ไม่ใช่เขาฟังอยู่นะคะ เขาอาจจะคิดอยู่ในใจค่ะว่า โอ้ ยังฟังไม่จบเลย บอกว่ารู้ละ หรืออีกคำหนึ่งที่คนไทยชอบใช้คือ เข้าใจ ฉันเข้าใจ โอ้ เข้าใจเลยอะ มันทำให้คนรู้สึกลึกๆอะค่ะ เข้าใจได้ยังไงอะ ยังฟังไม่จบเลยอะ อย่างนี้เรียกว่าไม่เข้าใจนะ การที่เราหวังดีก็เลยกลายเป็นว่าคนอื่นมองว่าเราเองไม่รู้เรื่องอะไรเลย และตัดสิน ระวังนะคะ ตรงนี้ค่ะ ทำให้เราขาดเสน่ห์ไปได้อีกเรื่องหนึ่งเลย 5 ค่ะ คือการที่เรานั้นนะคะ ไม่ได้ใส่ใจค่ะ กับอวัจนภาษาหรือภาษากายของฝ่ายตรงข้าม เคยไหมคะ ตัวเราเวลาจะต้องพูดคุยกับใครแล้วเราจะต้องรีบไปค่ะ บางทีเราจะมีภาษากายบางอย่างแสดงออก เช่น การมองนาฬิกาเอ่ยนะคะ หรือว่าตาเริ่มลอกแลกแล้ว หรือมือเราค่ะขาเราเริ่มอยากขยับค่ะ หรือการพูดจาของเราที่ใช้น้ำเสียง หรือการพยักหน้าค่ะ ครับครับค่ะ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  เออ เออ คือมันมีสัญญาณบางอย่างที่จะบอกว่า ฉันต้องรีบนะ หรือสัญญาณบางอย่าง เช่น การพูดสนทนาเขาไม่ได้รีบ แต่เขาแสดงอาการคือเริ่มนะคะ จากการที่นั่งฟังแล้วเนี่ยยืดตัวขึ้น เขาเริ่มที่จะเอนหลังไปพิงละ เขาเริ่มกอดอกละ เขาเริ่มหยิบมือถือขึ้นมาดูละ ต้องดูเลยนะคะว่า เอ๊ะ สัญญาณพวกนี้อีกฝ่ายหนึ่งกำลังแสดงภาษากายให้เรารับรู้ไหมว่าบทสนทนาของเรานั้นน่าเบื่อไปหรือเปล่าจ๊ะ มันซ้ำซากแล้วนะ เปลี่ยนเรื่องได้แล้วนะ ถ้าเราไม่เข้าใจกลายเป็นว่าเราเองค่ะ กลับต่อว่าเขาในใจค่ะ ไม่มีมารยาทเลยอะ ทำไมยกมือถือขึ้นน่ะ ไม่มีมารยาทเลยอะ ทำไมทิ้งตัวแบบเนี้ย ไม่มีมารยาทเลย ฉันยังคุยไม่จบเลย จะตัดบทแล้วเดินจากไปแล้วเหรอ ตรงนี้ค่ะ คนที่มีทักษะทางสังคมมากพอ ต้องสังเกตซึ่งกันและกันค่ะ สังเกตภาษากายของคู่สนทนาที่อยู่ตรงหน้าด้วยว่า เขามีท่าทีที่ยังสนใจอยู่ไหม เขามีท่าทีที่เขาเร่งรีบอยู่หรือเปล่า ถ้าเราสังเกตมากขึ้น มันจะทำให้บทสนทนาของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น และสะท้อนได้ว่าเราเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีทักษะทางสังคมที่ดีด้วย ข้อที่6นะคะ คือ การที่บางคนจะไม่พูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวเองเลย บางคนเหมือนกับสร้างกำแพงสูงมากอะค่ะ อะไรก็ตามที่เข้าไปพูดเรื่องส่วนตัว เขาจะอาจจะชักสีหน้า เขาอาจจะไม่พูด เขาอาจจะเปลี่ยนเรื่อง ทำให้คนที่คุยด้วยรู้สึกว่า โอ้โห คนนี้ทำไมเป็นคนลึกลับจัง โอ้โห ทำไมคนคนนี้เป็นคนที่มารยาทไม่ค่อยดีเลยอะ มีการตัดบทแบบ เราก็ไม่ได้ว่าเราอยากจะรู้เรื่องเขานะ แต่นี้เป็นเรื่องทั่วๆไปเลยนะ เราก็คิดดีแล้วนะ อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะคิดว่าเขาคิดดีแล้วนะ เขาไม่ได้เข้าไปล่วงล้ำค่ะ ตัวของเรื่องส่วนตัวมากเกินไป อาจจะถามเรื่องแรกอาจถูกตัดบท อาจจะเข้าใจว่าโอเค ฉันอาจจะไปล่วงล้ำเนาะ แต่เรื่องที่2ก็ยังตัดบทอีก เรื่องที่3ก็เปลี่ยนเรื่องไปเรื่องอื่นอีก คือเรียกว่าถ้าเจอกับคนที่ตั้งกำแพงสูงมาก โดยที่ไม่ให้รู้จักเลยอะค่ะ เช่น จะถามไปทำไมอะ จะรู้ไปทำไม โทษทีนะ เรื่องนี้เรื่องส่วนตัว ขอไม่ตอบ ขอไม่พูดเรื่องนี้นะคะ คือด้วยน้ำเสียงค่ะ ด้วยประโยคค่ะ มันถูกทำซ้ำๆอะค่ะ ในบทสนทนาเดียว จะทำให้คนที่คุยด้วยรู้สึกว่า ไม่อยากคุย คนนี้เขาไม่เปิดเลยอะ เขาพูดอะไรก็ ก็ ไม่รู้สิ ขอไม่ตอบแล้วกัน คือมันเหมือนกับเป็นการตัด ตัด ตัด ตัดนะคะ ทัศนะก็ไม่ได้ ความรู้สึกผ่อนคลายก็ไม่มี ยิ่งคุยยิ่งทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดมากขึ้น แล้วก็อีกฝ่ายรู้สึกว่าคนที่เขาสนทนาด้วยเนี่ยกำแพงสูงมากเลย ปีนไม่ไหวละ ไม่อยากคุยด้วยละ หัวข้อที่7นะคะ คือเป็นคนที่ คุมการสนทนาค่ะ บางครั้งค่ะเราจะเจอเลยนะคะว่าคนบางคนจะเหมือนกับพยายามที่จะควบคุมบทสนทนา แล้วก็ไม่สนใจเรื่องของคนอื่นว่าคนอื่นอยากจะเปลี่ยนบทสนทนานี้แล้ว แต่เขาจะต้องเป็นคนจัดแจงทุกๆเรื่อง เอาเธอพูดสิ เธอพูดสิ ไม่ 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 อย่าเพิ่งพูดเรื่องอื่นเดี๋ยวมาเรื่องนี้ก่อน เธอล่ะ เธอยังไง คือ จะทำอะไรเขาจะเอาตัวเองเป็นหลัก ไม่ได้พูดถึงเรื่องตัวเองนะคะ แต่คุมการสนทนาตรงนั้นด้วยตัวเองหมดเลย อันเนี้ยก็จะเป็นความไม่น่ารัก เพราะทำให้คนที่คุยด้วยรู้สึกอึดอัด หรือรู้สึกว่า แล้วเธอจะมาสั่งอะไรฉัน เธอจะมาชี้นิ้วอะไรฉัน อะ ทำไมคุยแบบนี้ล่ะ อะ ทำไมฉันจะคุยเรื่องนี้ไม่ได้ล่ะ มาตัดบทตลอดนะคะ หรือว่ามาคุมบทสนทนาตรงนั้นตลอดเวลา อย่างที่8ค่ะ คือคนที่เปลี่ยนหัวข้อค่ะ อยู่ตลอดเลยนะคะ แป๊บหนึ่งเขาเรียกว่าการเปลี่ยนหัวข้อ พูดง่ายๆคือคนที่คุยไปแล้วแทรกอะค่ะ พูดแล้วพูดแทรก แทรกในที่นี้คืออาจจะแทรกเรื่องอื่นที่ตัวเองสนใจ แล้วก็แทรกเข้ามาเป็นลักษณะของการขัดจังหวะ การขัดจังหวะไม่ได้รู้ว่าตรงไหนควรแทรก ตรงไหนไม่ควรแทรก ตรงไหนควรพูด ตรงไหนไม่ควรพูด ถ้าจะพูดไปแล้วตรงนี้ค่ะ มันมีโอกาสที่หลายๆครั้งเราก็เป็นคนพูดแทรกนะ หลายๆครั้งเราก็ยังไม่รู้จังหวะว่าเข้าตรงไหนได้ดี ตรงนี้ต้องอาศัยการฝึกค่ะ การจับประเด็นค่ะ และการเรียนรู้จักการฟังคู่สนทนาได้อย่างดี ทักษะตรงนี้มันจะช่วยค่ะ เสริมสร้างเสน่ห์ให้ดียิ่งขึ้น และคนจะมองเราได้ว่าเราเป็นคนที่เข้าสังคมได้มีทักษะทางสังคมเป็นนะคะ 8 หัวข้อนี้อาจจะทำให้เราได้เห็นภาพตนเองมากขึ้นนะคะว่าคนที่มีทักษะทางสังคมไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นคนพูดเก่ง แต่จะต้องเป็นคนที่ฉลาดพูดด้วย เพราะการพูดเก่งอาจจะทำให้ลดความน่าเชื่อถือหรือรู้สึกได้ว่าเป็นคนที่พูดมากพูดเรื่อยเปื่อย พูดแล้วเอาแต่เรื่องตัวเองเป็นหลักนะคะ หรือคุมการพูดคุยอยู่ตลอดเวลาดูเป็นคนพูดลบ มันไม่ใช่เฉพาะคนที่ไม่พูดอะไรเลยหรือนิ่งอย่างเดียว ปรับตัวเองค่ะ ให้เรานั้นมีทักษะสังคมที่ดีขึ้น เพื่อเราเองจะได้เป็นที่รักของคนอื่น และดูดีมีเสน่ห์ในการพูดจากับคนอื่นด้วยนะคะ ลาไปก่อนนะคะ สำหรับคลิปหน้ามีคลิปดีๆอะไรมาฝากกัน ติดตามกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ